ผลลัพธ์เนี่ยถ้าคุณคาดหวัง 15-20% ต่อปีเนี่ยเป็นไปได้ สวัสดีครับผมบาสธรรมวิทย์จิราศิลปานุรักษ์นะครับปัจจุบันผมอายุ 40 ผมทำอาชีพที่ปรึกษาการลงทุนอิสระอยู่ปัญหาที่ผมเคยเจอเนี่ยต้องเล่าให้ฟังตอนนั้นปี 55 ผมยังเป็นวิศวะอยู่ ผมเริ่มลงทุนตอนนั้นเลยโดยที่มีรุ่นพี่เนี่ยเขามาชักชวนการลงทุนเขาก็ส่งพอร์ตให้ดูเนาะว่าเอ้ยวันนี้บวก 3% บวก 5% สิ่งที่เราเห็นอย่างนั้นนะเราก็อยากจะเป็นบ้างเราก็เลยสอบถามเขาว่าต้องลงทุนตัวไหนอะไรยังไงเราไม่มีความรู้เลยไม่มีอะไรสักอย่างเลย เราก็เลยลงทุนตามเขาไปเรื่อยๆครั้งแรกที่ผมลงทุนผมจำได้เลยที่เงิน 50,000 บาทหมด ครั้งที่2เอาใหม่หมดครั้งที่3 แสนนึงเลยเพราะอยากจะเอา 50,000 2 ครั้งคืนไง หมดอีกครั้งที่4เหลือแสนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยไม่เหลือ <laughs> มันเลยเข็ดพอทีนี้ปุ๊บ เราค่อยๆมีสติเนาะ พอเวลาเนี่ยมันผ่านไปเรื่อยๆสักปี 60 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเงินฝากธนาคารดอกเบี้ยยิ่งลดลงลดลงลดลงเราเริ่มรู้สึกแล้ว เราเริ่มฉงนใจว่ามันไม่พอแน่แล้วเราต้องทำยังไงวะ เรากลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนั้นที่เราพลาดไปมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เราไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ เราก็เลยเริ่มศึกษาหาความรู้มา เริ่มจากการซื้อหนังสือมาอ่านเทคคอร์ส เข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ ข้อมูลดีมากเลย แต่มันก็มีความขัดแย้งกันระหว่างหนังสือ2เล่มผมยกตัวอย่างเล่มหนึ่งบอกว่า PE สูงดีเล่มหนึ่งบอกว่า PE ต่ำดี ทั้งคู่เลยสุดท้าย ผมไม่รู้จะเชื่ออะไรไม่รู้จะใช้อะไร บางทีลง PE ต่ำอ้าวสูงวิ่งบางทีลง PE สูงอ้าวโดนอีกอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าลงทุนเลยนะไม่กล้าเลย ดูมาเรื่อยๆศึกษามาเรื่อยๆ ทีนี้โชคดีที่ผมมาเจอคลิปของอาจารย์อดิศรโดยบังเอิญทาง YouTube ฟังเขาประมาณสัก 2-3 คลิป แล้ว เราเข้าใจเนาะเรารู้สึกว่าคนเนี้ยสื่อสารรู้เรื่อง ตอนนั้นจำได้เลยประโยคที่ผมเนี่ย รู้สึกว่าต้องติดตามต่อคือ เราซื้อบริษัทที่ดี เราชนะแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ชนะเนี่ย เราต้องซื้อในราคาที่ถูกด้วยเฮ้ยแล้วมันทำยังไงวะ เท่านั้นแหละโอเค อาจารย์แกเปิดคอร์สผมก็เลยเข้าไปเรียน ผมได้ข้อสรุปอยู่2เรื่อง 1 ของอาจารย์เป้งเนี่ย เข้าใจง่าย 2 ใช้ได้จริง ผมเข้าใจแค่3ขั้นตอนเนี่ยเราก็สามารถลงทุนละ 1. คัดแยกก่อนบริษัทดีบริษัทร้ายบริษัทร้ายเราไม่ยุ่งอยู่แล้วเรายุ่งแต่บริษัทดี 2. ดีเนี่ยเราคิดไปเองหรือว่ามันดีจริงๆมันมี บทที่จะพิสูจน์อะที่อาจารย์เขาสอนอะเรื่องนี้เราก็จะดูจากงบการเงินซึ่งดูไม่กี่ข้อเลย สบายมากแล้ว3เนี่ย เราประเมินมูลค่าหุ้นว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้ามูลค่าหุ้นเนี่ยคือ100บาทวันนี้ราคา10บาท เราซื้อไหมซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็โอเคก็แล้วแต่ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันยากตรงไหน ถ้าเรารู้ทุกอย่างอย่างนี้แล้วอ่ะผมว่าการลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องยากของทุกคนแล้ว แล้วโชคดีของผมถือว่าเป็นโชคดีของผมก็แล้วกันว่าไอตอนปี63เนี่ยมันช่วงโควิดพอดีเลย แต่คุณคิดเอานะ ถ้าคุณยังใช้ไม่เป็นต่อให้โควิดมันจะมากี่ครั้งคุณก็ไม่กล้าลงทุน โชคดีของผมที่ผมมีความรู้มีทักษะผมเลยกล้าลงทุน สุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเนี่ยนับจากวันนั้นเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยบวก 100% กว่าๆก็ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลยเปลี่ยนทัศนคติการลงทุนเปลี่ยนทุกอย่าง มีเพื่อนผมมาถามว่าคอร์สนี้ดีขนาดไหนเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ผมจะบอกเพื่อนของผมคนนั้นว่า ลูกผมเนี่ย คอร์สเนี้ย คือมรดกทางความรู้ที่ผมจะต้องส่งต่อให้กับลูกผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจในส่วนของการลงทุนแนว VI นะ ผมแนะนำคอร์สนี้ ตอบโจทย์แน่นอน ผลลัพธ์เนี่ยถ้าคุณคาดหวัง 15-20% ต่อปีเนี่ย เป็นไปได้